สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับผมสุภวัฒน์วรมาลีกับเรื่องราวของกรณีศึกษาธุรกิจ SME นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับกับธุรกิจผลิตเครื่องจักรในกระบวนการผลิตครับตอนนี้อยู่กับท่านเจ้าของบริษัทนะครับบริษัทไทยเซ็นทรัลเมคานิกจำกัดนะครับคุณสมบูรณ์พิทยารังสฤษดิ์ครับสวัสดีครับคุณสมบูรณ์ครับ
สวัสดีครับ
คุณสมบูรณ์ครับช่วยแนะนำธุรกิจหน่อยครับว่าสิ่งที่คุณสมบูรณ์ทำอยู่นั้นเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับ ธุรกิจของผมเนี่ยเป็นธุรกิจรองรับภาคการผลิตนะฮะเป็นการรองรับความต้องการของอุตสาหกรรมการผลิตนะ
ครับ ครับ
จะตัวอย่างก็จะเป็นพวกโรงงานประกอบรถยนต์
อืม
โรงงานทำชิ้นส่วนยานยนต์
ครับ
นะเราจะเป็นบริษัทที่รับวิจัย
อืม
นะออกแบบสร้างเครื่องจักรนะเพื่อการผลิตหรือบางทีทำทั้งกระบวนการผลิตเลย
อืม
Turnkey Process นะฮะ
ครับผมเรียกได้ว่าแทบจะเป็นเจ้าเดียวหรือว่ามีจำนวนคู่แข่งขันน้อยมากในประเทศไทยที่เป็นบริษัทของคนไทยด้วยกัน
ครับ ก็ ส่วนใหญ่ตอนนี้ที่แข่งก็จะเป็นบริษัทต่างชาติที่มาเปิดในเมืองไทย
ครับผมจุดแข็งนะครับการที่เราเป็นบริษัทไทยเรียกได้ว่า100%เป็นของคนไทยนะครับเรามีจุดแข็งเนี่ยสามารถแข่งขันกับสินค้าจากต่างชาติที่เป็นเครื่องจักรกลอย่างไรครับ
นะฮะ นะฮะ ตอนนี้เนี่ยการค้าเป็นการค้าเสรีเปิดหมด
ครับ
นั้นการได้เปรียบจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่เราต้องสร้างข้อได้เปรียบเราจะสร้างความได้เปรียบจริงๆเราต้องสร้างองค์ประกอบของเรื่องเทคโนโลยี
ครับ
นะสร้างบุคลากร
ครับ
นะตรงนี้ถึงจะได้เปรียบนะฮะ
ครับผมแล้วการยอมรับจากลูกค้าล่ะครับเพราะว่าก็หลายๆหลายๆท่านเนี่ยอาจจะนิยมของต่างประเทศนะครับการที่เป็นบริษัทไทยสินค้าของไทยเนี่ยผู้ผลิตเขาให้การตอบรับในฐานะที่เป็นบริษัทของไทยอย่างไรครับ
ครับ อ่าฮะ สิ่งที่เกิดตอนนี้ก็คือลูกค้าของผมส่วนใหญ่ 70% เป็นบริษัทข้ามชาติ
อืมครับผม
กับบริษัทต่างชาติ
ครับ
นะซึ่งเขาให้ความเชื่อถือ นะแล้วก็ทั้งบริษัทที่ลงทุนในประเทศไทยเนี่ยซื้อเครื่องจักรจากเราซื้อกระบวนการการผลิตจากเราเนี่ย
ครับ
ถ้าเขามี บริษัทลูกในประเทศอื่น
อืม
นะยิ่งถ้าอยู่ในอาเซียนอย่างมาเลเซียเวียดนามอินโดเนี่ยเขาก็ซื้อเครื่องจากเราเนี่ยไปลงประเทศเหล่านั้นอีกทีหนึ่ง
ครับ อืม
ส่วนลูกค้าที่เป็นคนไทยเนี่ยก็จะเป็นลูกค้าเก่า
ครับ
ที่รู้จักกันมานานแล้วก็เขาเชื่อถือ
ครับ
แล้วสิ่งที่เขาได้จริงๆก็คือลูกค้าชาวต่างชาติเป็นคนแนะนำเขา
อืมครับ
ทุกวันนี้เนี่ยผมอาศัยปากต่อปากของชาวต่างชาติ
ครับเรียกได้ว่าจริงๆแล้วโรงงานของคุณสมบูรณ์เนี่ยเป็นผู้นำนะครับทางด้านเทคโนโลยีด้วยเพราะบางอย่างที่โรงงานนี้ใช้เนี่ยในบ้านเรายังไม่มีการอบรมหรือเปิดการสอนเลยด้วยซ้ำไป
นะ นะ
นะครับ
ก็ ในบ้านเรายังไม่มี
ครับ
ส่วนหนึ่งเราได้จากว่าเรามีการแลกเปลี่ยนนักศึกษาระหว่างต่างประเทศ
ครับอืม
เรามีเข้าโครงการ
ครับ
ที่ว่าส่ง รับนักศึกษาฝึกงานจากทางยุโรป
ครับ
เราก็จะรู้ว่านักศึกษาทางยุโรปเขาเรียนอะไรกันบ้าง
ครับ
เราก็จะได้มาพัฒนาปรับปรุง
ครับ
การเทรนการสอนของเด็กของเรา ส่วนของเรื่องเทคโนโลยีเนี่ย เราก็ อัปเดตค่อนข้างจะล้ำคนอื่นอยู่
ครับ
อย่างเช่นธุรกิจทางด้าน automation ทางด้าน ที่จะเป็น mechatronic
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยเริ่มจะมีสอน mechatronic ในเมืองไทยประมาณไม่เกิน8ปีแต่ของเราทำเรื่อง
ครับผม
mechatronic มาเนี่ย10กว่าปีแล้ว
อยากให้แง่คิดครับกับผู้ประกอบการในธุรกิจเดียวกันนี้นะครับว่าเขาควรจะมีทิศทางนะครับการบริหารจัดการอย่างไรที่จะสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนนะครับในธุรกิจนี้ครับคุณสมบูรณ์
ครับ เราต้อง ทำธุรกิจแบบโปร่งใส
ครับ
นะให้รู้นะว่า ความโปร่งใสตรงนี้สามารถตรวจสอบได้แล้วก็ไปทำในลักษณะว่าสร้างบุคลากรสร้างองค์ความรู้ได้
ครับ ครับ
ลงทุนทางด้านการวิจัยนะ
อืม
แล้วก็พัฒนาทรัพยากรมนุษย์เพื่อเขาจะได้เป็นฐานในการพัฒนาให้เราต่อ
ครับ
นะฮะ ตรงนี้เนี่ยทุกอย่างเราต้องมองในรูปของอนาคตที่จะไปต่อได้อย่ามัวแต่กลัว
ครับ
พอกลัวมากๆปั๊บเนี่ยการพัฒนาเนี่ยจะสะดุด
ครับ
นะฮะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราได้แนวคิดดีๆมากมายนะครับสำหรับผู้ประกอบการ SME นะครับต้องขอบคุณครับท่านผู้บริหารนะครับของบริษัทไทยเซ็นทรัลเมคานิคครับคุณสมบูรณ์พิทยารังสฤษดิ์ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับสิ่งที่ผู้ประกอบการ SME ได้เรียนรู้วันนี้นะครับก็คือว่าธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนนะครับสิ่งสำคัญก็คือการวิจัยนะครับต้องหาข้อมูลทั้งเชิงลึกแล้วก็เชิงกว้างนะครับเพื่อที่สามารถตอบสนองความต้องการของธุรกิจนะครับแล้วก็ของอุตสาหกรรมนะครับรวมถึงการพัฒนาคนด้วยนะครับซึ่งไม่แต่เพียงพัฒนาเฉพาะในองค์กรเท่านั้นนะครับแต่ต้องพัฒนารวมทั้งอุตสาหกรรมนะครับเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนและสิ่งสำคัญครับคือการมีธรรมาภิบาลซึ่งจะทำให้สามารถบริษัทนั้นสามารถอยู่รอดได้ในระบบเศรษฐกิจนี้นะครับวันนี้นะครับเวลาหมดแล้วครับผมสุพจน์วรมาลีต้องลาไปก่อนนะครับคราวหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับธุรกิจใดใน SME นะครับต้องคอยติดตามวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ